คันนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าความสูง1 เมตรปล่อยโช้คลงมานิ่ม
เขาเอาเดินเดียวเฮ้ยมึงคุยกับกูเดินเดียวดิไอ้แบ๊ มึงคุยกับกูเดินเดียว
ฟังให้ดีนะครับ ไม่ใช่แหนบแต่งไม่ดี แต่ผมยังไม่เคยเห็นแหนบแต่งยี่ห้อไหน แก้อาการนี้ได้ เท่าดีกว่าแหนบเดิมๆหรือหลาย ๆ คนจับอาการรถไม่เจอทำอะไรทุกทิศทุกทาง สรุปแล้วรถวิ่งดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มาฝึกขับรถแข่งกับเบนซ์ shockpoint ถึงว่า EP ที่แล้วขับได้สุดยอดมาก
คันนี้ใช่ไหมเนี่ย ที่เขา ใน YouTube มันดังนักหนาปล่อยรถมาจากความสูง1 เมตร แล้วมันไม่เป็นอะไรมันโม้หรือเปล่าเนี่ยเจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ย เจ้าของรถ แต่งตัวมาเต็มยศขนาดนี้ถ้ามันทำไม่ได้เดี๋ยวจะเผารถทิ้งให้ดู เฮ้ย มันหายไปไหนก็หมดวะ ทำไมมีกูคนเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย เจ้าของรถเห็นเจ้าของรถไหม ผมตามหามาจากอเมริกาเลยนะเนี่ยที่เห็นผมตาค้ำใช่ไหมผมขับรถมาไม่ว่าจะเป็นดาก้าแรลลี่ ฝั่งทะเลทรายผมก็ขับ ยูเซนโบ เคนโบกนี่ผมสอนมากับมือ
สวัสดีครับท่านอาจารย์
ตายหาไปเรียบร้อยแล้วด้วยเหลือผมนี่แหละคันนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าความสูง1 เมตรปล่อยโช้คลงมานิ่ม ล้อไม่มีกระเพื่อมผมต้องการมากเลยแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของหายตัวไปไหนเอ้ยมันไปไหนวะ มันใช้อะไรมันถึงได้เบนโดดได้บินได้วะเนี่ยฮะ มันก็โช้คสีแดงๆใครเนี่ย
สวัสดีครับท่าน
ใครเนี่ย
สวัสดีครับผมเจ้าของรถครับผม
เจ้าของรถเหรอ
ใช่ครับพี่
คันนี้เป็นของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
ใน YouTube ใน Facebook นั่นที่ร้านฟอร์วิลนั่นของคุณใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดีเลยผมกำลังแจ้งสคบมาจับคุณอยู่
โอ้โหชิบหายแล้วตัดออกแล้วช็อตนี้โอ้โหสวัสดีพี่
ในคลิปนั้นคุณโกหกหรือเปล่า
โอ้ย
คุณเอาลิฟต์อะไรดึงส่งไว้หรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวพาพี่ยิ้มไป test
เอาได้ถ้าทำได้นะผมจะส่งไปทะเลทราย10 คันเลย
พูดจริงนะ
จริงๆแบบเนี้ย
เดี๋ยวถ้าบินได้โอนมาจำเลยนะ
มัดจำมาเลย
โอ้โห
80% อีก20ไปเก็บหน้างาน
โอเค
แถมให้ 1,750 ด้วย
เอางี้ step วันนี้นะ พี่ยิ้มประเด็นอะคือก่อนพี่ยิ้มจะลอง test เองอะพี่ยิ้มต้องนั่งไปกับเบนซ์ก่อน
อ่ะ
จริงๆก็แบบไป
เฮ้ย
test ก่อนว่ามัน ลายขับสนามมันเป็นยังไงตอนนี้วันนี้เราอยู่ที่สนามกลางปี
มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วดูการแต่งตัวของพี่แล้วก่อน
โอ้โห
ที่ถ้าพี่ไม่พร้อมพี่ไม่มาพี่ไม่กล้ามาหาเองเลยน้อง
มันแต่งอย่างกับไปแข่งเอเชียคอร์สเลย
พี่รู้อยู่แล้ว โอ้โห
โอเคเดี๋ยวไป test กันก่อน
วันนี้พาพี่บินหนึ่งที แล้วเดี๋ยวพี่พาน้องบินหนึ่งที
แล้วเดี๋ยวให้พี่ยินขับเองด้วย ได
ก้ล้าหรือเปล่า
โอ้ยมันน่ากลัวอีตรงนี้แหละตอนที่พี่พาน้องบินเนี่ย
<laughs> น้องก็คงจะรู้ฝีมือฝีเท้าพี่ดีพอสมควร
ชิบหายทุกคันที่ขับครับผม
<laughs> อ่ะขึ้นรถ
โอเคไป let's go
ไปสิ
เฮ้ยฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนผิดฝั่งไปเป็นคนนั่งก่อน
อ้าว พี่ก่อนไม่ได้เหรออะไรวะ เอาแบบใน YouTube เลยนะครับ
ให้ระดับนักแข่งระดับโลกถือวอเลยเหรอ
ปิดจบได้ปิดจบ
ปิดจบด้วยเหรอ ไว้
ชิบหายอะไรกระจก
พี่ปิดกระจกโหลดมาเฮ้ย มั่นใจเหรอวะเฮ้ย
อย่าหัวไปข้างนอกรถนะ
เฮ้ย ไม่มีตะข่ายเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยมาเว้ย กูมาซื้อโช้คกูไม่ได้มาซื้อรถแข่งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เบสมึงเอาอีกแล้วนะ เฮ้ย มาซื้อโช้คไอ้หนูไอ้หนู ไอ้เด็ก มึงทำอะไรของมึงพอแล้ว ว้าย ไอ้เขาเอาเดินเดียว เฮ้ยมึงคุยกับกูเดินเดียวดิไอ้เบสไอ้เบส มึงคุยกับกูเดินเดียวเฮ้ย มึงมารอบสนามไม่ได้ค่าตัวกูมีสัก เฮ้ย เขาบอกให้หยุดเนี่ยเขาว่ามาบอกให้หยุด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มึงคุยกับกูกี่นาน โอ้ ไอ้ต้นไม้ไอ้บันไลโอ้ยเข้าต้นไม้ไปแล้วเฮ้ย มึงอย่าอดอยากปากแห้งมาจากไหน เฮ้ยมึงไปอดอยากการขับรถมาจากไหนเนี่ย โอ้ยนั่งกับกูทีไรมึงต้องทุกทีเลยโอ้โหพอ พอ
สรุปซื้อไหมเนี่ยพี่เอ็ม เอาไม่ลงอะทำไมไม่ลงอะ ลง
ไอ้ที่กูพูดเนี่ยมึงไม่ได้ฟังกูเลยใช่ไหมกูเช็คแต่เรื่องกระโดด มึงไปฝาดโค้งทำไม กูจะเอาแต่ความสูง
เอา
มึงไปสาดทำไมน่ะ
ถ้าลองแค่ทางตรงใครเขาก็ลองกัน
ซื้อโช้คกูไม่ได้ซื้อเครื่อง
<laughs> ก็เราต้อง
มึงจะสาดโชว์ทำไม
สรุปเอาไหม
เอาสีด้วยได้ไหม
เฮ้ยสีอูจับ
รถที่มันแรงเพราะสีแล้วปะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้โช้คก็ซื้ออยู่แล้วอู่ไหนล่ะ
จับเลสซิ่งคัลเลอร์สปอนเซอร์ต้องเข้าอีกแล้ว
อ๋อเหรอ ตะโกนคอจะแตกบอกให้พอให้พอซื้อตั้งแต่โดดตรงนี้ละ
โอ้
จับกูหน่อย
โหแย่จริง
จับกูหน่อยจับกูหน่อย
สรุปจะเป็นนักแข่งวะเนี่ย
ใครเป็นนักแข่ง
นี่ไง
ใครบอกกูเป็นนักแข่ง กูเป็นเซลล์
เอ้าไอ้
กูเขาใช้พี่มาซื้อโช้ค
กูนึกว่านักแข่งจากดูไบ
มึงก็รีบเอาเสื้อมึงไปเลย
เอ้า
ไม่เอาแล้วเอาโช้คเอาโช้คเนี่ยดีจริงไปเลย
สรุปบินได้จริงไหม
บินได้จริงบินได้จริง
เอาคืนมาเลยอ่ะ
คืนหมดเลยคืนหมดเลย
เอางี้เลยอ่ะ
ต้องบอกเลยว่า สูงอยู่นะ
สูง
สูงถึง1 เมตรไหม
ความเร็วเมื่อกี้ประมาณ120
120เลยเหรอ
ใช่ช็อตเนี้ย
โอ้โห20กูก็พอใจแล้ว คนบ้าอะไรไปขับ120ความสูงขนาดนี้ความทางขนาดนี้
สรุปไม่ใช่เจ้าชายไม่ใช่นักแข่ง
เจ้าชายที่ไหนแล้วเจ้าชายกบไง
เอ้า
ไม่ใช่
นึกว่าจะซื้อ
กูเป็นเซลล์
โอ้โหสาพาลองสเต็ม
โอ้
โอ
เอานะ อย่างน้อยจะขายให้ไหมล่ะเดี๋ยวไปเปิดตลาดให้
้ อะ
ก็เดี๋ยวไปเปิดตลาดให้ไงตลาดท่านชิกเนี่ย
ท่านชิคบินได้นะ
บาจงบาจาเนี่ยที่วิ่งล้อกระดุกกระดิกอ่ะต้อง shock point เข้าแล้ว
นี่
นะเดี๋ยวขอถามก่อนนะ
ครับลูกพี่
นอกจากโช้คและข้างหลังเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่มีแหนบเดิม
แหนบเดิม
แหนบเดิมรีโวเลย
ไม่คิดจะขายอย่างอื่นมั้งไง
แค่โช้คพอแหนบเดิมแหนบ
รถเฮียก็ใช้ได้ดิอย่างเงี้ย
ใช่ได้
ซื้อแต่โช้ค
ก็เดี๋ยวเอาสปอร์ตไรเดอร์มาบินเลยต่อจากช็อตนี้เลย
โอ้พอเถอะพอเถอะ
เดี๋ยวเอาโช้คย้ายใส่สปอร์ตไรเดอร์บินได้เลย
ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
จริงปะเนี่ย
อ่ะใครอยากดูกดไลค์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยอยากดูสปอร์ตไรเดอร์บิน
จริงปะ มันบินได้ทุกคันด้วยโช้คชุดเดียวเนี่ยนะ
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนใส่สปอร์ตไรเดอร์บินเลย
อย่าโกหกนะว่าแหนบเดิม
แหนบเดิมจริงๆแหนบเดิมๆเลย
แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วแค่นี้ก็เป็นรถแข่งได้แล้วก่อน
จ้าป่ะ เฮ้ยยางอะไรยางอะไร
ยางอะไรอ่ะ
โตโย
โตโยเหรอ
จ้าไหม
ที่เราเพิ่งไปรีวิวมาเฮ้ย
คือถ้าไม่รู้ซื้อที่ไหน
ที่ไหน
รู้จักร้านยางแถวสามพันไหม
ไอ้เบนซ์การยางดีระเบิดดังอะปะ
นั่นแหละที่แบบ
ล่าสุดระเบิดไฟไหม้ร้านไปเลยเนี่ย
ที่ประกันสุดสายตา
<laughs> โอเคโอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
ลองไปดูกันได้แล้วประกันตะปูตามปุ๊บ
หมดประกันเลย
<laughs> ตอนแรกเห็นในโซเชียลโฆษณาเอ้ยร้านฝ่าเฮ้ยโกงหกอุ้ยไม่จริงหรอก
ปล่อยสูงเมตรหนึ่ง
ปล่อยสูงเมตรหนึ่งดีฟอกลิฟไม่ตำคอขาดทุกบุญแล้ว <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าพออันนั้นอ่ะมันปล่อยออกมาเฉยใช่ป่ะ
ไม่มีความเร็ว
แต่เนี่ยมันมีความเร็วด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้หนู
ครับ
มันก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อันนั้นคือการ test แบบ static อันนี้การ test แบบ dynamic นี่
เหรอ นี่ภาษามึงเป๊ะจังวะ ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าแจ๋วนะ
ก็เดี๋ยวให้พี่ยิ้มขับหนึ่งรอบครับผม
เอาจริงเหรอ พังไม่ว่านะ
ไม่ว่า
พูดแล้วนะ
โอเค
เผาขาดก็มีมาแล้วนะ
นี
โอ่เคโอเคโอเคไปเขาอยากให้เราเป็นนักแข่งก็ได้สิไป
โอเคครับไปครับ let's go
เดี๋ยวขอไปลองสักหน่อยครับว่า เป็นที่คนหรือเป็นที่รถหรือเป็นที่คนนั่งด้วยเอ้ยไปเว้ย โชคดีที่เขาไม่เอาข้างนอก ได้ปะได้
จากคลิป drop test เราปล่อยรถความสูงประมาณ1เมตรลงมาครับแล้วเราก็ไป test ที่สนามกลางปีไปบินความเร็วตรงสุดทางตรงนั้นก็ประมาณ120เนาะแต่อาจจะบินไม่พอดี1เมตรเป๊ะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงระดับหนึ่งก็เลยจะมีคำถามถามป่าว่าคำว่าโช้คดีๆ4ต้นจบอะที่ป่าชอบพูดอะมันเป็นยังไง
รถใช้งาน ใช้งานก็คือใช้งานมันทั่วไปบนรถมันก็คือรถปิกอัพรถปิกอัพก็คืออะไรบรรทุกของ วิ่งใช้แทนในชีวิตประจำวันมันก็ต้องมีทั้งความนุ่มนวลบรรทุกของได้ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนโช้คแล้วพฤติกรรมรถมันเปลี่ยนชัดผมบอกลูกค้าว่า อย่างอื่นลองดูแค่โช้คก่อนไหมพอโช้คหลายๆคนก็จบบางคนพอไปทำอย่างอื่นแล้วมันผมใช้คำว่าเละเทะ โช้คดีๆสี่ต้นจบแต่มันคำว่าจบของผมเนี่ยนะ ลูกค้าพยายามถามว่าพี่จบไหมเอาว่าผมตอบได้ว่ามันดีขึ้นดีขึ้นชัดเจนส่วนจบไหมเนี่ยอยู่ที่เจ้าของรถเพราะเจ้าของรถบางคนก็จบบางคนก็ไม่จบคำว่าไม่จบของผมนี่คือบางคนมีเงินก็อยากไปลองโช้คยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มันก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
จากการทดสอบเนาะข้างหลังเราเป็นแหนบเดิม ทำไมต้องแหนบเดิม
ทำไมต้องแหนบเดิมเพราะบางคนเนี่ยก็ติแหนบมันอาการเต้นเนี่ยทุกคนจะบอกว่าแหนบมันเขย่าแหนบมันกระพือถ้าได้โช้คดีๆอาการพวกนี้มันหาย ในทางทิศทางกลับกันคุณลองเอาโช้คเดิมแล้วคุณไปทำแค่แหนบอย่างเดียวดีอาการเขย่าพวกนี้ผมรับประกัน 1,000,000% ว่าไม่หาย เช่นถ้าคุณคิดว่าเป็นที่แหนบคุณแก้แหนบอย่างเดียวนะคุณอย่ายุ่งกับโช้คนะอาการไม่ได้ดีไปในทิศทางที่หายเขย่าแน่นอนตรงเนี้ยผมฟันธงได้เลย ผมฟันธงเอาเนี้ยฟันธงว่าอาการมันมาจากโช้คควบคุมจังหวะการเต้นไม่ได้ดีเท่าที่ควร ในโช้คเดิม
เอาจริงเราเคยทำคลิปเนาะถอดแต่โช้คเหลือแต่แหนบเดิมมันไม่แข็งแต่มันเต้นไม่หยุดเลยอะ
มารถรีโวข้อเสียของมันก็คือมันเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการพาณิชย์เป็นรถที่เบาเพราะฉะนั้นเวลา ไม่มีมวลน้ำหนักบนรถเนี่ยเสื้อเพลามันหนักออกแบบมาแข็งแรงไอ้เรื่อง sprung weight unsprung weight เนี่ยมีผลกับตรงเนี้ยสูงมาก เพราะฉะนั้นในเสื้อเพลาที่หนักกับรถ body ที่เบาก็เลยมีอาการเขย่าขึ้นไปอย่างนั้น แต่ที่ Shock Point มันก็ทำแล้วมันดีขึ้นชัดชัดมากดีขนาดไหนดีขึ้นขนาดผมว่าเห็นอย่างน้อยๆ 60% เนี่ยเราก็แถมไปถึง70 ถึง 80% ในโช้คบายพาสด้วยกันแล้วเนี่ยจะต้องบอกว่าอาการเขย่าเนี่ยมันหายไป ผมว่าเหลือเขย่านิดประมาณ 10-20% นั่นแหละจากอาการเดิมนะเพราะฉะนั้นผมฟันธงว่ามันไม่ได้เป็นที่ตัวแหนบเพราะผมใหม่ๆเนี่ยผมก็ลองแก้แหนบมาแล้ว มันก็ไม่ได้หาย ก็เลยลองต้องมาไล่แก้โช้คเพื่อจะหาอะไรที่มันพอดี match กับแหนบแบบนี้แล้วเรา test ไป test ไป test มาสรุปแล้วอ๋อเราแก้ที่โช้คได้เราใช้แหนบเดิม feeling มันออกมาดีแล้วทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าแหนบแต่งไม่ดี แต่ผมยังไม่เคยเห็นแหนบแต่งยี่ห้อไหนทำมาแก้อาการนี้ได้ดีกว่าแหนบเดิมๆฟังให้ดีนะครับไม่ใช่แหนบแต่งไม่ดีแต่ผมยังไม่เคยเห็นแหนบแต่งยี่ห้อไหนแก้อาการนี้ได้เท่าดีกว่าแหนบเดิมๆ เวลาคุณจะเปลี่ยนของอะไรสักอย่างคุณจะแต่งอะไรแต่คุณเริ่มแต่งทีละอย่าง แล้วคุณก็ลองดูว่าอันเนี้ยใส่แล้วดีขึ้น ไม่ใช่ทำพร้อมกันหมดแล้วหลายๆคนเนี่ยเวลาทำพร้อมกันหมด ใส่เข้าไปสรุปแล้วจะไม่รู้ว่าดีหรือแย่เกิดจากอะไรหรือหลายๆคนจับอาการรถไม่เจอทำอะไรทุกทิศทุกทางสรุปแล้วรถวิ่งดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้ความรู้อย่างนี้ดีกว่าก็ไม่มีอะไรโช้คดีๆอ่ะ4ต้นเนี่ยพัฒนาการของรถมันเห็นชัดเจนว่าดีขึ้นเยอะจบไหมอยู่ที่คุณ
เอาละอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากได้รถสไตล์นี้ สไตล์ cross country หรือสไตล์ racing ได้หมด ไปจบที่ Shock Point ได้เลยครับ ที่เดียว one stop service ครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คช่วงล่าง ยางล้อโอ้ย ช่วงล่างทั้งหมด everything jingle bell ไปได้เลยครับ คุณจะได้รถทรงแบบนี้สวยงามและวิ่งได้จริง ไม่มีขิงอย่างแน่นอน แต่ที่มีเนี่ยขิงแม่งก็เต็มกระบะเหมือนกันนะเอ้ย